คิมศิวะกับกินครับตอนนี้ Sharper
โอ้ย
เดินโถมเข้าใส่ เดินโถมเข้าใส่แม่โมเดลปาของแต่ว่าเรียบร้อยน็อกไปสองครับและแอนเจลิงแอนเจลิงช่วยไม่ทันครับ
โอ้โหไม่ตายเลยฮะเมื่อกี้ godmiao นึกว่าจะน็อกน็อกมันทำให้น็อกนะเมื่อกี้เลย eaddy แกลูดไปสองแล้ว godmiao ออกมาสามให้ฮะแล้วดูฮะโอ้โหพีคเฉยบุรีรัมย์ฮะยิง ร้อยแล้วมีบุรีรัมย์ขึ้นแล้วก็แบบเหมือนเข้าวงปั๊บแล้วก็ลงมาแล้วเข้าไปชาร์จอย่างนี้
อ่าแล้วบอลลีสแวกเกอร์ครับของแอคแท็กเอารานี่ผู้เล่นใหม่เหมือนกันนะครับไปน็อกโคเนซี่ครับเฮ้ยเพื่อน
ครับ
conaxy มีปัญหาห้องนี้
โอ้โหแล้วลงนี่อยู่ใกล้ๆกันครับแล้วตอนนี้ใกล้กันมากแล้วฮะด้านบนครับบ้านชั้นนี้ครับชั้นสองครับบุรีรัมย์กำลังจะขึ้นมาขี่แล้วห้องขวามีหนึ่งแล้วยิงหลังฟรีมาจังหวะวิ่งเลยมาดีแทมินครับตรงนี้ออกมาแล้วยิงลูดไปสองฮะ
เรียบร้อยครับจังหวะนี้แล้ว godmiao ครับต้อง reload นิดนึงครับแล้วดีแทมินเก็บ eaddy ออกจากเกมครับแมกกาซี่โดนน็อกจากโนด้าแล้วเก็บแมกกาซี่ออกแถวราวนี้ใจสั่นๆนะบุรีรัมย์มาเยือนถึงบ้านนะตอนนี้
ใช่ครับแล้วบาแกรับอยู่ด้านหลังและดีแทมินตรงนี้เข้ามาซ้ำกันแล้วเก็บ godmiao อีกหนึ่งคนตรงนี้ฮะบุรีรัมย์ครับกำลังจะโอ้โหโดนแถวเรารวบหรือเปล่าฮะในบ้านฮะ
เฮ้ย เหลือคนเดียวหรือเปล่าเอาเหลือสองคน
Drive เข้ามานะตรงนี้ครับ ทางด้านของ เจ เค อาร์ ยังไม่ยังไม่ชัวร์ตำแหน่งมากนักนะครับ เจ เค อาร์ แต่ว่าเพื่อนก็ peek ไปแต่แบบนี้เห็นหัวแวบๆพอดีครับ
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ย เรียบร้อยครับ เจ เค อาร์ น็อกดีแทมินแล้วสุดท้าย double kill ครับ เจ เค อาร์ หมดทีมแอคแทลลาวก็เฮ้ยแล้วก็แล้ว
เฮ้ย
คิว ซี ครับแม่แชมป์ออนสล็อตนี่เข้ามาแล้วเจอกับ Sharper แล้วดูจอบแจ๊บ
อุ้ย
headshot เดอะมิดบอยซี่น็อกไปแล้วกินจังหวะนี้ครับไปน็อกจอบแจ๊บขึ้นมาแล้วเจมเก็บเดอะมิดบอยซี่ออกจากเกมไปแล้วยิงมากินกินพยายามขึ้น scope แล้วเดินโอบซ้ายอ้าว
โอ้โห หน้าพับเลยฮะกินนะตรงนี้โดนเจ้าแมนครับเก็บออกจากเกมไป
ไม่เหลือฮะตรงนี้ครับ คิว ซี
แล้วทูเครซี่นี่ที่ขี่มอไซค์มาตรงนี้แล้วจอดบ้านครับมันใครยิงฮะรับซะหน่อยแล้วเรียบร้อยจากคุณล็อกไปน็อกทูเครซี่ได้ครับ
โอ้แล้วธนวัฒน์เจ็บหนักแล้วลูดหัวไปเหมือนกันครับธนวัฒน์ครับหูดีไม่น็อกแล้วธนวัฒน์กดมาจังหวะนี้ไม่ไหวเลื่อนมันน้อยรอซ้ำน็อกธนวัฒน์ไป
อุ้ย โอ้โห เจ เค อาร์ ยิงหลังฟรีแต่ว่าแจงคุณล็อกไม่ทันได้เห็นครับโดนน็อกไปก่อนเหมือนกัน
เอาละครับเปิดฉากบวกกันฮะอาร์โมรี่เกมมิ่งกับ msc ธีรทรเคซีฮามัสครับไปเก็บอาร์คยัวมามครับออกจากเกมไปแล้วจังหวะนี้ เจ เค อาร์ ออกมาซ้ำแล้วก็ไม่รอดครับเอ
จังหวะเข้ามาช้าของ msc ครับ มีพื้นที่ตรงนี้แล้วเอ้าโอ้โหไม่ทันได้ดูหลังหรือว่าโอ้โหเพเซอร์
เรียบร้อยฮะเปเซอร์ครับเลยเก็บ yoshiminburi ฮะ ออกจากเกมไป
อยู่ดีมาจอดยิงเลยครับเมื่อกี้
ใช่ครับแล้วโยโรสเตทครับจังหวะนี้ไปน้องไม้ทีได้ครับแล้วจะเดินต่อฮะโรสเตทโรสเตทกดมาซ้ำได้เหมือนกันแต่บอลโบสออนไฟก็
โอ้โห จังหวะนั้นแล้วเรียบร้อยไหมฮะตัวนี้โอลิมปัสครับได้ kill จากเนติก้าไปแล้วบิลลีฟครับปาไฟซ้ำจัสโมเมนต์ไปน็อกไปอีกครั้งหนึ่งแล้วนูรินครับไปน็อกวันโนนได้เมื่อสักครู่นี้ที่เราเห็นและดูฮะ เอส แอล อาร์ นี่ไม่ค่อยได้เห็นตรงนี้แล้วเป็นนูริน double knock ใส่บิลลีฟไปครับ
ครับ
บิลลีฟได้แต้มจากซับโมเมนต์ไปแล้วนะครับ
แล้วนูรินยังเคาะต่อนูรินยังเคาะต่อเฮ้ยเห็นมันควันพี่อาร์ตเอ้ย
โอ้โห น่าจะเป็นเออ smoke
สกิดสกิด
โอ้โห
นูรินฮะ double knock โอลิมปัสอีกหนึ่งครับคราวนี้นอนคุยกันแล้วฮะตรงนั้น
ชิดตรงโขดหินนี่มาก่อนแล้วละเฮ้ยเพลินเกินไปหรือเปล่าครับเดทเทรดแล้วปูชิวโอ้โห ขาดไม่กี่นัดถ้าจะน็อกแล้วให้ได้ตรงนี้โดนยิงสวนมาเหมือนกันแล้วนูรินครับพลิกมายิงน็อกไปฮะสวาแก๊ก
เรียบร้อยเลยครับแบดบิบาสุก้าครับสปายแก๊งน็อกอยู่นะครับวานโนติก้า วานโนติก้าหุย
เห็นหัวแวบๆเมื่อกี้ฟรีดี้แล้วเคาะไปสองนัด headshot น็อกไปเลยครับฟรีดี้ โอ้โหแต่ยังซ้ำไม่ได้เลยครับมุมมันปิดอยู่ ทีนี้ว่าสอสมพงษ์เนี่ยน่าจะขึ้นมาล้างแค้นให้เพื่อนหรือเปล่าก็แบบนี้ วงก็กำลังมาครับท่านผู้ชมครับต้องชุบฟรีดี้ในจังหวะที่เป็น phase หกถ้าชุบไม่ทันต้องปล่อยตายเลยแล้วจอบแจ๊บโดนขึ้นมา headshot โดยลิลิกซ์โอ้โหสอสมพงษ์
แล้วดูฮะ
เรียบร้อยเลยครับจอบแจ๊บครับโดนเก็บจากเกมไป
โอมครับยังไงดีฮะจังหวะนี้ เอ เค Red Dot แล้วด้านหน้าทั้งตี้นะผมบอกก่อนแล้ววันนี้รู้สึกสวิตเนี่ยจะ
มาดูกันงัดกัน real time ครับตรงนี้แล้วบูชิลใส่คูณหกมาแล้วเอสซีเบนได้ kill จากออกซิเจนไปครับโอ้โหแล้วดูสเปรย์คูณหกน็อกไปครับปูชิลปอนแหลกโอ้โหกระสุนหมดก่อน
อุ้ย อุ้ยหมด อ้าวแล้วมีใครวิ่งมาจังหวะนี้ครับก็ อาร์ ซี ที เก็บทางบอลโบสออนไฟครับไปวิวาสุก้าจบอันดับเจ็ดไปแล้วแล้วเจ้าแมนโดนเก็บจาก
อ่า
เอ จี เหมือนกันครับแล้วเซอร์กิสครับจังหวะนี้ไปเก็บเจมออกจากเกม
โอ้ดูครับจังหวะแบบนี้ครับปูชิวกับนูรินครับแปด kill ครับเดทเทรดเกมมิ่ง โอ้ ยังยังไม่จบเพียงเท่านี้ครับแม่ execute และปอนแหลกครับไหลตายไปเรียบร้อยครับ
สอดสมพงษ์อีสปอร์ตจบอันดับห้าไปแล้วกดมาของนูรินเรียบร้อยฮะจังหวะนี้เก็บฟิวไปครับตามไปติดครับ
เฮ้ย
killing spree ไปแล้วสิบเอ็ด kill แล้วนูรินโดนน็อกแล้วครับจากบอสชิแล้วโอ้ยปู่ชิวโดนยิงมาเหมือนกันต้องนอนลักระเบิดน้องเอจีไปครับอาร์เมจิกอีสปอร์ตได้เปรียบมากๆเซอร์กิตเห็นตัวเห็นตัวแล้วกดคูณสามมาจังหวะนี้ก็เรียบร้อยครับแอนตาติกฟ็อกซ์จบอันดับสามไปตอนนี้เหลือสองที
โอ้ อ้าว เสียเปรียบตัวผู้เล่นนะครับแล้วก็พื้นที่ด้วยนะ
ใช่ครับแล้วนูรินไม่มีทางเลือกวงฟ้ามาแล้วดูฮะออกไปนิดเดียวนี่หวบเลือดเหลือสี่สิบสองแล้วจะเดินตู้ชิวน็อกวงไปแล้วแล้วนูรินนูรินมายิงฟรีแต่ก็ไม่รอดครับสุดท้ายบอชิเก็บเปอร์ครับแล้วคิมซีวะพีคมาเอียงมาเอียงมาแล้วจังหวะนี้
โอ้โห เรียบร้อย
godmiao เข้าไปน็อกบาโซลิกได้แล้วครับแล้วตรงนี้ครับอินฟามัสเข้าไปน็อกเดอะมีดบอยซี่เหมือนกันฮะแล้วโซลอซี่โดนน็อกจากกินแล้วเก็บออกจากเกมไปเลยครับชาร์เปอร์อีสปอร์ตจบสิบหกครับ
โอ้ โอ้เรียบร้อยเลย แล้วบอบบอสออนไฟนี่ไกลเข้ามาตัดมาที่บิลีฟแล้วเคาะ headshot น็อก
อืม
godmiao ครับท่านผู้ชมครับ โอ้โหบุรีรัมย์ครับลาหูเข้ารัวๆเหมือนกันช่วงนี้
เออจริงนะผมว่าอันนี้ดูน่าห่วงแล้วนะ
ใช่ครับ
ตอนแรกผมมาพูดเล่นๆว่าเขาลองอะไรใหม่ๆหรือเปล่าแต่พอดูวิธีการเล่นแล้วน่าห่วงเหมือนกันแล้วนะ
อืม มันดูอยู่ดีก็เอาง่ายถ้าภาษาบ้านเละเทะฮะ
จริงแล้วทัวร์นาเมนต์ใหญ่กำลังจะเกิดขึ้นอีกสามวันน่ะ
จริงฮะ
เดี๋ยวดูครับโนด้าโนด้ากดมาแล้วโนด้าในอย่างที่เราเห็นคมๆก็นี่ฮะโนด้า headshot โอลิมปัสไปแล้วดูฮะเกมโอลิมปัสออกจากเกมไป
ยังได้ รูปแบบมันยังดูขาดหายไปนะครับรูปแบบการเล่นทีมนะคือ
อืม
skill ส่วนตัวมันยังพอรักษาได้แล้วนูรินเรียบร้อยครับเป็นน็อกลายเยแล้วโนดราโดนเก็บจากเกมจากวันนนท์ครับ
ไม่เหลือครับ เอาเลยครับแล้วดูครับ
โอ้โหลีสแวเกอร์ครับอยู่หลังบ้านครับแล้วดูยังไง
โอ้โห แล้ว
เฮ้ย
เรียบร้อยไม่เหลือแล้วครับบ๊อบลีก็น็อกไปครับเวซ่าโดนไปและ เอส ซี เบสไปน็อก อาร์ ซี ที ครับ เอส ซี เบสโดนน็อกจากปอนแหลกบอดบาสครับจังหวะนี้ไปน็อกเจมซ่าน่ารักบ๊อบลีไปน็อกอาร์คโยมามแล้วไอกากห้าห้า
เรียบร้อยครับ เอาละครับโอ้โหพยายามพีคดูจุดเรียบร้อยครับน็อกไปอีกคนหนึ่งเหมือนกันอาซิมอฟครับแต่เพื่อนเมื่อกี้เรียบร้อยครับ conaxy ครับถือว่าช็อตนี้
ครับเป็นอาหาร <laughs> เจ อาร์ แล้วบอลเซนไปเก็บไม้ที่ออกจากเกมแปดบิบอสก้าจบไปแล้วครับแล้วยิงมายิงฟรี เจ เค อาร์ เฮ้ยแล้วทำไมหลบอ่ะไม่กดให้ขาดไปเลยเอาแล้ว เจ เค อาร์ คราวนี้เขาชิดเอา
อ้าวอ้าวเฮ้ย
เจ เค อาร์ เพื่อนเอาเอายังไงดีวะน่ะแล้ว เจ เค อาร์ กดหัวมาเอา แล้วเจ้าแมนนะไปน็อกแฟดแล้วเขาเข้ามารวบแล้ว เจ เค อาร์ งานงอกแล้ว งานงอก
อืม
เจ เค อาร์งานงอกจริงๆแล้วนูรินครับไปเก็บเจ้าแมนออกจากเกมไปแอมยูมาไปน็อก
โอ้
เจ เค อาร์ เจ เค อาร์ โดนเก็บจากเกมจากซูราบีแหมเพื่อนเก่ากันทั้งนั้นฮะตรงนี้เพื่อนเก่ากันทั้งนั้นนะคุยกันมา
ใช่ครับ ช้ากันไปช้ากันมาตรงนี้
จริงครับแล้วจังหวะนี้ ดี เอ็ม จีกดมาได้ครับเก็บวาเล่าจากเกมไปไอ้ผมแอบสงสัยทำไมเขาไม่กดให้ขาดไปเลย
เอ้ย คิวจากบอสเซนมาแล้วซูรบีครับได้คิวจาก เอส ดี เอ็ม จี มาแล้วโรสเตดจูเนียร์ปาระเบิดน็อกเลลิกไป
อ่าแล้วดูแจคูรอฟครับยังเดินต่อมาสเตท
เอ้ย
แล้วกดมาแจคูรอฟน็อกโอมไปครับแล้วรู้แล้วตรงนี้น็อกอยู่สองแจคูรอฟลากเป้ามาทันตรงนี้โอ้โห headshot ฟีดี้น็อกไปแล้วซ้ำจะซ้ำแต่แจคูรอฟโดนแมคคาซี่ยิงมาแล้วแมคคาซี่น็อกแจคูรอฟไปจูเซต้องแปด
โอ้โห โอ้โห เรียบ
smoke ช่วยเพื่อนบอกปาล์มอย่าพึ่งปาล์มอย่าพึ่งวันนี้วันเกิดมึงอย่าพึ่งเรียบร้อยเก็บแจคูรอฟจากเกมไป
<laughs> โอ้ซ้ำเอาสุดเหมือนกันฮะแมคเคนซี่แล้วดูครับแม่โรสเตปมาเก็บแต้มเพิ่มไปเป็น double
รู้สึกออฟเซเวอร์เราจะค้างไปตัวหนึ่งแล้วมาจังหวะนี้นี่ครับ
ใช่ฮะ
yoshi ครับไปเก็บออกซิเจนนะเหมือนม่อนเนี่ยรอเพื่อนให้มาก่อนแล้วเติมเป็นสองแบบเฉียบเฉียบไม่ได้เหมือนเดิม
โอ้เหมือนจังหวะจะออกจาก smoke พอดีแล้วดูครับแมคเคนซี่นี่ฮะตัวนี้เลยฮะอย่างแสบ
เรียบร้อยฮะแมกกาซี่บอกผมไม่ต้องเปิดน็อกให้มันดูเวอร์ฮะผมเก็บ kill อย่างเดียว
นี่ฮะบานาวันกับบิลลี่นี่หมั่นไส้ฮะเฮ้ยอะไรวะเนี่ย ลัดช็อตเราเฉย
แม่งใครอยู่บนหัวเราวะ ทำไมเรายิงไปน็อกไอตัวนี้ได้ kill ตลอดมันอยู่ทีมเราหรือเปล่านะน้องปาแปะ smoke ต่อครับหวังจะแจมไปเรื่อยนี่เล่นถูกทางเลยสำหรับปาแมคเคนซี่แล้วเจเย่โดนเคาะมาเรียบร้อยแมคเคนซี่ได้ต่อ
ใช่ครับ เฮ้ย ใกล้กันก็ไม่ใช่ใครอยู่แล้วครับบานาน่าวันแล้วดูทูเครซี่บอกเสี่ยงก็เสี่ยงว่าเรียบร้อยครับจบไปแล้วฮะทูเครซี่ของ เอ จี เอามาได้เกมมิ่งจบอันดับสามไป
ตรงนี้ แล้วเอฟซีฉีกสายมาโลเซนขาวรอดซับไปน้องบีลีโอ้ขาว
โอ้โห แปด โอ ย เอาสวนดิ
อ้าวแล้วเรียบร้อยครับยืนตัมเบะไม่พอฮะโดนเกมจากเกมด้วย
เรียบร้อย
เอฟซี
เยอะเยอะพอสมควรนะครับเจเยอร์
แล้วทูเคซี่เขาไม่ได้กลัวแต่อย่างใดนะท่านผู้ชมครับแกเดินเข้ามาเลยครับแล้วธนวัฒน์ตอนนี้ไปเก็บเจ้าแม่อีกด้านหนึ่งได้แล้วเจเยอร์รอกุ้งนี่ฮะจังหวะดีกว่าครับ
เอียง
headshot ทูเคซี่ไปแต่มาซ้ำโดย
โอ้ย
ดี เอ็ม จี กดเจเยอร์น็อกไปแล้วซ้ำเจเยอร์ออกจากเกมไป
เอ้ยเอาแล้วครับอุ้ยแล้วด้านมีฟูสอ้าวแล้วสเปรย์เรียบร้อยฮะเจมซ่าเพลินไปนิดนึงครับ
น็อก ใช่ครับแล้วทุกคนอยู่ในบ้านได้ยิงสวนมาไอกากห้าห้าน็อกฟุกเหมือนกันครับยิงคมเลยเดียวแล้วบอลแหลก
เฮ้ย
headshot นะครับโอ้โหอาร์โยมามน็อกไปครับไอกากห้าห้า double น็อกบอลแหลกไปไอกากห้าห้ากระโดดออกมานอกบ้านชุบเพื่อนก่อนครับตรงนี้ครับ
อาร์โยมาวิ่งอย่างนี้สเปรย์เลยครับใจมันร้อนเลือดมันร้อน
เรียบร้อยหัวขมำตกบันไดบ้านไปครับตรงนี้เราบอลโดนไฟทำได้แล้วสบายใกล้ตัวนี้ไปเก็บอาร์โยมาจากเกมไปแล้วแล้วโอ้โหระเบิดมันติดหลังคาเข้าไม่ได้แล้วฟุก
อืม เอ้ย
headshot เจมซ่าด้านหลังไปแล้วลวงกันเข้ามาในบ้านระเบิดเป็นไฟหย่อนเข้ามาแล้วเรียบร้อยไฟลุก้ครับเวซ่าน็อกไปแล้วฟุกไปเก็บเจมซ่าด้านหลังออกจากเกม
โอ Execute ตัดสินใจดีมากครับพอรู้ว่ามีอีกฝั่งหนึ่งชาร์จเข้ามาครับแล้วเป็นชื่อทีมใหม่เข้ามาเขาเลยเข้ามางัด
ครับ
Illuminate ทันทีครับ
จริงครับแล้วดูครับฟุกซะยังไงดีครับ
เอ๊ะเฮ้ยแล้วเห็นออกจากบ้านมาแบบนี้โอ้ยังไม่ยิงครับเอาชัวร์เอาชัวร์แล้วพอหลบหลังหินแบบนี้ก็นั่งมงไปเลยครับแม่บานาวันน็อกจิโกโยไป
แล้วด้านบนเห็นต่อบานาน่าวันเห็นต่อพีกซ้ายมาบิลิฟเก็บจิโกโย่จะเกมไปแล้วดูบานาน่าวันพีกซ้ายมาเคาะไปต้องหลบไปก่อนฮะนายเยส
ตติฟ็อกและเขาไม่ได้สนใจฮะหลังหินเอาแล้วยิงฟรีโอ้โหดูครับโรสเตดกับทางด้านของอารายะครับแลกกันไปตรงนี้แล้วนูรินครับไปน็อกสกอตได้แล้วลอนซับครับได้คิวจากทางด้านอารายะไป
โอ้แล้วโรสเตดกดมาเก็บเอสซีเบนออกจากเกมไปแล้วโดนยิงจากด้านซ้ายมาด้านซ้ายมาสอสมพงษ์และอินฟามัสครับไหลตายไปแล้วโรสเตดเอาไปน็อกโรสเตดได้แจกุลอฟแจกุลอฟต้องเดินต่อแจกุลอฟวงก้อนมาแล้วต้องเดินแล้วโอมไปซ้ำโรสเตดออกจากเกมไป แจกุลอฟปาระเบิดขึ้นไปด้านบนแล้วแกวิลฟีดดี้อยู่ด้านหน้าแจกุลอฟฟีดดี้จะยิงฟรีและเรียบร้อยครับน็อกแจกุลอฟไปลิกน็อกวงไปเหมือนกันแล้วกดมาของรอซับสู้ขาดใจเหมือนกันออกซิเจนน็อกรอซับไปเคซีฮามัสมาแจมน็อกฟีดดี้ออกซิเจนน็อกวงครับ
อืม เรียบ โอ้ โอ้โห
วงเสียหายครับน็อกวงไปด้วยแล้ว yoshiminburi yoshiminburi เคาะต่อ yoshiminburi เคาะใส่โอมแล้วยังไงธนวัฒน์อีกด้านหนึ่งไปน็อกบล็อกลีแล้วโยชิครับ
โอ้โห
headshot เก็บโอมออกจากเกมไปออกซิเจนไหลตายไปลิลิกไหลตายไปสอสมพงษ์จบสิบหกนี่แหละพื้นที่เด่น เอาแล้วเคาะเคาะมาบอเซนเรียบร้อยครับโดนแฟดน็อกแล้วแฟด
โอ้
double knock สกอตไปด้วยแล้วสงครามขอบวงอีกทีมหนึ่งครับแม่มันเดือดอะไรขนาดนี้แล้วชุบแล้วชุบไม่ได้แล้วพี่อาร์ตทำไมน็อกอย่างนี้อ่ะ
ใช่ครับ วงมันแรงแล้วครับน็อกแบบนี้ที่วงสี่แล้วโนติก้าครับปาระเบิดเก็บคิวสกอตไปได้แล้วแฟลตปาระเบิดน็อกจัสโมเมนต์ไปอีกทางหนึ่งแล้วธนวัฒน์ได้คิวไปเมื่อกี้นี่ดูว่าจัสโมเมนต์ปาระเบิดไปเก็บคิวจัสโมเมนต์ตัวเอง
โอ้ ใช่ครับน่าจะเป็นระเบิดที่ควักปลาแล้วดีแทมินครับไปน็อก
<laughs> drop ไว้เอง
ดี เอ็ม จี ได้ครับนีโอติก้าเหลือคนเดียวนีโอติก้าต้องเดินต่อนีโอติก้าเห็นนีโอติก้าเห็นวานโนติก้านีโอติก้ากับวานโนติก้าตายสักคนจะได้พากไม่ยากแม่แล้วจอนี้บอดบายครับไปเก็บดี
เฮ้ย เอ้ย
เอ็ม จี ออกจากเกมไปแล้วไม่มันขาดหนึ่งนัด ไม่เคลียร์ไปต่อไม่ได้มันยากฮะหลังมัน
โอ้โห
ไฟไฟ smoke มั่วฮะผมบอกเลยเข้าไปในมั่วฮะเรียบร้อยฮะน็อกหนึ่งแต่เทนน็อกกันไปครับบอสลิงน็อกไปแล้วไฟไล่เข้าไปเฮ้ยเฮ้ยไฟใน smoke ใครวะ
อะไรวะเนี่ย
เอ้ยใครวะเอ้ย
คือไฟลั่นในหมดตรงนี้อ่ามาโซลิกโดนวอชชิเก็บจากเกมไปแกยังอยู่นะฮะจ๊อบแจ๊บ
เรียบร้อย แล้วด้านหน้าผมบอกเลยมีบอดบาสอยู่
อืม
จ๊อบแจ๊บยิงมาจังหวะนี้โอ้โหบอดบาสนอนทันครับแล้วบอดบาสลุกขึ้นมาแบบนี้ความดันขึ้นนะโอ้โหบอดบาสบอกยิงอย่างนี้ไม่ได้สู้พี่
โอ้ย โอ้ โห คือมันจะเป็นธรรมชาติของคนตายไป กอดแมวไม่ไม่ผีผลักวันนี้แล้วเฮ้ยแล้วเดินผ่านมาดื้อๆแล้วทีดามิน
โอ
เรียบร้อยครับกอดแมว้ไปโนดรานะครับ
วิ่งใส่โนด้าและแถวแล้วโจอันดับสี่ไปครับก็ถือว่าทำสวแกกต้องถอยมาก่อนบอกเฮ้ยเพื่อนบุรีรัมย์มาแล้วฮะนอนก่อนสวแกก
ปั๊มยาฮะสวัสแกครับ ดื้อๆเลยครับสวัสแกแล้วมีเพื่อนจะ cover ได้ไหม โอ้เพื่อนเหลือเยอะจะ cover ช่วยไหมแล้วเรียบร้อยสวัสแกเอเคเก็บไปแล้วโนด้าสวนมาสวัสแกน้องไปครับ
อุ้ย เอาแล้วโนด้า trade ได้สวยครับแล้วเปเซอร์จะมา trade อีกทีนึงครับโนด้าใช้จังหวะนี้ first aid ตัวเองซะก่อนกอดแมวคานพังงาพังงาให้ไปช่วยโนด้าโนด้าเดินมากดซะเลยยูจีแล้วไม่ทันรู้แล้วนะว่าคู่ต่อสู้เหลือแค่คนเดียวครับ
อ๋อ ใช่ใช่ครับถูกต้องฮะแล้วไปเปิดจุดแล้วด้วยครับฟุก
อ่ะ อ่ะรออะไรฮะมอบฮะฟุกเขาดาวนับถอยหลังบอกอันนั้นแน่พี่ไม่ได้ผมไปหรอกฮะแชมป์ครับแปดบิตบาซูก้าท่านผู้ชมสำหรับสารฮอก
ตายฮะ
หลังมาแล้วมีดบอยโดนเข้าหัวไปเต็มๆครับตัดสินใจลงมากแล้วคิมศิวะเหมือนจะโดนชาร์จมาแล้วบอดบาร์ครับนี่ฮะเก็บคิมศิวะออกจากเกมไปแล้ว
และแองเจลิงฮะเดินมาตรงนี้ กำมาใหญ่ๆนะฮะปืนกำมาใหญ่ๆแม่ช้านิดนึงไม่เป็นไรแต่ว่ามันแรงครับผมแล้วโดนมันเต็มๆแล้วบอดบานครับผม
โอ้โห แบบนี้น่าจะ trade กันไปนะฮะสำหรับ trade ให้กับกินแล้วก็แอนเจลิงครับ และอาศัยจังหวะนี้ลงมาด้านล่าง แล้วตัวแรกเปิดมาน็อกไปก่อนสวยๆครับสำหรับดีแตมิน แล้วเปลี่ยนมาเป็น เอ็ม โฟร์ จังหวะนี้ double knock ไปครับสำหรับดีแตมินครับ
เอาละฮะ Sharper ต้องชมดีแทมีจังหวะนี้ครับผมแม่หลอกไปหนึ่งทีคือระเบิดเนี่ยกิ้งลงมาจากบันไดด้านบนครับแต่จังหวะที่เข้ามาเมื่อกี้จะขึ้นไปยัดดีเทมินอยู่หลังหน้าต่างข้างนอกครับ
เขาน่าจะไม่ได้ยินเสียงตอนดีแตมินลงมานะฮะแต่ว่าในบ้าน โอ้โห ห้องเดียวกันหมดเลยครับแบบนี้แล้วประเด็นคือ โอ้มีกระโดดดีแตมินและเรียบร้อยครับนี่ฮะแม่ครับไปน็อกใส่บอชีได้ครับ Ask Your Mom ครับกระโดดออกมานอกบ้านแล้วฮะ
โอ้โหลงต่ำมาตรงนี้แล้วโดดเข้าบ้านรูเดียวกันเลยกับเวก้ากอสนะครับแล้วจะโถมเข้าไปยัดรูเดียวใส่เมจิกอีสปอร์ตแล้วไฟทิ้งเอาไว้แต่สุดท้ายสุรบีโดนแง้มมาแล้วเปิดฉากมาตรงนี้เจอวาลักอยู่ด้านนอกครับผม
โอ้โห
โอ้
โอ้แล้วปั๊ม first aid ก่อนนะฮะ Ask Your Mom แต่ประเด็นคือเขามีระเบิดแล้วดู Ask Your Mom ครับได้ยินเสียงขึ้นมาแต่ว่าวาลัก แล้ววัดหัวกันอยู่แต่ว่าเลือดน้อยกว่านะสำหรับ Ask Your Mom ครับแต่ว่าวาลักก็ไม่เสี่ยงครับ
โอ้
ตัดสินใจปิดประตูไปแล้วดูฮะโอ้โห
เฮ้ยโอ้
วาลักแกเอาเรื่องโอ้โหแต่ระเบิดติดเลยนะฮะแต่ว่าวาลักครับขอวัดอีกลูกหนึ่งและระเบิดลูกนี้หย่อนเข้าไป
เอา โอ้โหผิวเหลือเกิน
โอ้ Ask Your Mom ครับนี่ครับเป็นคนที่โดนระเบิดน็อกไปแต่ว่าวาลักยังไม่หมด
โอ้
ยังไม่หมด
มี
โอ้โห
ทำระเบิดลูกสองตัวน็อกไม่ตายครับแล้วเวก้ากอนโดดออกไปแล้วกลับเข้ามาใหม่ครับโอ้โหแล้วลงมาลักวางเป้ารอที่รูหน้าต่างครับตรงนี้ยิงปล่อยครับกรีด้าลงไปครับตรงนี้แล้วตาหลังครับมาซูริกมาซูริกครับโอ้แล้วโดนตัดล่วงแล้วหัวไปเกี่ยวครับอาซีมอฟล่วงมาด้วยจากโอมสมพงษ์แล้วด้านหลังครับเหลือกันหัวสะพานยังไม่ทันข้ามลงไปเลยก็โดนดักรอจากสอสมพงษ์แล้วครับ
โอ้ยแล้วลีลีครับ โอ้ยฮะรอนานเดี๋ยวใจจะหายแต่ว่าขึ้นมาเนี่ยหายไปหนึ่งแน่นอนครับนูรินฮะโดนเจ้าแมนโซแฮปปี้รับไปแล้วครับ
โอ้โห เปิมแล้วเดเทโดนดักรอยิงครับอีกครั้งหนึ่งจากเจมแล้วกดยาวๆก็ตรงนี้ชุดใหญ่ๆก็เจมแล้วเคาะสับมาเอเดอาคูณแปดแต่ว่ารอดไปได้ครับปูชิวแต่ที่ไหนได้ให้ตายใจจอบแจ๊บยิงใส่งัดรถระเบิดไปกับแถวลาครับผมอยู่ก็ใกล้นะฮะทำไมลงไม่ได้
โอ้ โห อุ้ยมีคนมา
จ้าเอ๋
อุ้ย เรียบร้อยครับกระโดดลงมางัดเลยแมคเคนซี่ไม่ได้สู้เลยครับเป็นโรซิเตตกับเจกูรอฟแล้วดีแตมินครับดีแตมินก็ไม่ทันดูฮะความมั่นใจของ
เฮ้ย
เอ็ม ซี ธีรทรนะแล้วประเด็นคือสแวกแกเขาว่ายน้ำกลับไปครับแต่ว่า
เฮ้ย
คนที่เนียนอยู่อยู่นี่เมื่อกี้เอาเพื่อนผมไปกระโดดให้มันสูงกว่านี้สักนิดนึงอู้แต่ว่า
อย่าได้เดินวนกลับมา แต่ไม่น่ารอดครับตรงนี้จัมโบ้เมนแล้วดูครับมีคอนั้นหนึ่งจากเพื่อนด้านหลังไกลๆมาครับแล้วแปดเป็นเก้าถึงบาบออนไฟโอ้โหแล้วอยู่กระจายกันด้วยครับมูนะ
นี่ไง โอ้แล้วตัดมาตรงนี้ครับแวนโอติก้าได้ยิงฟรีๆอีสปอร์ตมาแต่ว่าเจมเจมจะช่วยทันไหมแล้วทูเคซี่โอ้แต่ว่าซ้ำได้ทันพอดีครับแต่ขึ้นมาก็ไม่ทันแล้วเป็นจอบแจ๊บที่มาครับโอ้โห
โอ้ย
ยิงอย่างเฉียบเจ้าแมนบอกยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยต้องลงไปปั๊มยาอีกแล้วแล้วขวามันจะฉีกเข้ามาขวามันจะฉีกเข้ามาแล้วมี trade กันไปและเป็นเจมครับที่น็อกเอ็กซิคิวได้หนึ่งคนครับ
ถูกต้องครับผมแล้วเจมฮะดูฮะหย่อนมาตรงนี้โมโลตอฟครับผม อาร์ ซี ที แซด น็อกแล้วเจ้าแมนยิงเข้าหัวมาแล้วปอนแหลกครับนอนเนียนอยู่มุมขวาแล้วดักรอน็อกเจ้าแมนส่วนคืนแล้วเจมครับคนเดียว
โอ้โห
เจมคนเดียวจะเก็บสี่เลยหรือเปล่าจะเก็บสี่เลยหรือเปล่าแล้วต่อตัวน็อกไปสองก่อนครับแล้วอีกตัวอยู่ไหนอะแต่ เอ็กซ์คิว อยู่ไกลครับผม
แล้วขอขอก่อนตอนนี้เจมบอกว่าขอก่อนไม่ได้ขอยาหรือขออะไรขอกระสุนหน่อยกระสุนหมดแล้วนะฮะตอนนี้ในเจมแต่ว่าระเบิดลูกนี้เจ้าแมนโอ้โหยังรอด
โอ้ย โอ้ไม่น็อก แล้วฟุกฉีกขวาไปสโมกมาเห็นหลังแพมๆแล้วยังไม่ได้กดไปแล้วกดเข้าตัวขวาก็เจมแล้วไม่โดนเขามุดหัวหลบไปแล้ววิ่งออกไปหา position ใหม่ฮะตรงนี้เจม
เอาละครับแบบนี้อยู่ที่เจ้าแมนแล้วจะแก้ตัวได้หรือเปล่าสแวกแก๊ไปโดนเจมซ่าน่ารักมาแล้วดูเจ้าแมนครับเดินเข้ามายัดไปเอ็กซี่
ง่ายไม่ง่ายแล้ว เอ ดับเบิลยู ยิงหลังมา เจ เค อาร์ ระหว่างขึ้นมาหาคิวคอนเฟิร์มแล้ว ที เอ็ม จี คนเดียวอยู่กลางถนนกลางถนนตรงนี้เป็นพื้นที่ของเจมส์ตั้งแต่แรกอยู่แล้วแล้วดูจังหวะยิงครับโอ้โหแล้ว drop shot ครับแม่งเจมส์ท่านั้นก็ยอมใจจริงนะแกแบบว่าเฮือกสุดท้ายจริงนะ
แล้ว และนี่ไงเดี๋ยวจะมีสองเก็บสี่ให้ดูอีกรอบหรือเปล่านะฮะดูฮะเจมเปิดน็อกบานาน่าวันไปได้ก่อนและเอดับมาเฮ้ยเจมใจเย็นก่อนค่อยๆเล็งเพื่อนนั่นแหละนะฮะ
เฮ้ย โอ้โหนึกว่าภาพเมื่อวานนี้ลอยมาเลยนะฮะนึกว่าออนสล็อตซีซั่นสี่
อุ้ย
final ตรงนี้ Inception นะครับผมโชว์ให้ดูกันอีกทีตรงนี้สองต่อสี่แต่เป็นคู่เจมส์กับเจ้าแมนและระยะไกลตรงนี้จัดไปสองแล้วบีลีจะงัดขึ้นมาใกล้ๆครับเจมส์ยังไม่รู้ตัวแต่กระโดดมีเห็นมาแล้วเอดับตรงนี้ไม่ได้สับกันแล้วเจ้าแมนตรงนี้หนึ่งต่อสองกับทางฝั่งของ
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
เอฟ ดับเบิลยู เจ้าแมนเห็นแล้วเราบีลีติดแฟดติดแฟดโอ้โห
โอ้ แต่ยังโชคดีนะสำหรับบีลีฟครับถึงแม้จะติดแฟตแต่ก็เก็บเจ้าแมนไปได้อุ้ยแล้วปิดประตูก่อนเลยว่ะเอ้ยแล้วเขายิงทะลุประตูมาเลยครับซื้อมอฟใส่บอดบาสว่ะ
โอ้ยฮามินช่วยอยู่ฮะตรงนี้ซีล็อกซี่ครับโดนสวนคืนมาน็อกแรกกันอยู่คนละหนึ่งครับผมแล้วโดดหย่อนตัวลงมาอินเฟมัสจะ ถอนกลับมาช่วยเพื่อนก่อนด้านล่างแล้วส่งอีกคนหนึ่งอาซิมอฟขึ้นไปเก็บบอดบาร์เลยหรือเปล่าแล้วแมคเคนซี่มาแบบไวๆมาแบบไวๆเอารถเข้ามาชนก่อนบ้านข้างๆครับผมแล้วดีเทมินวิ่งเลาะขอบตะแกรงเหล็กมา
โอ้โหบอทบาร์โดนซ้ำไปแล้วครับแต่ว่าบ้านนี้อยู่กันสามคนคล้ายๆเดิมเลยแล้วเมคซี่ขับรถมาได้ไกลมาถึงโดนน็อกไปโดยอีเฟมัสครับ
ดีแทมินครับบ้านชั้นสองครับโอ้โหไปอีกหนึ่งตรงนี้นะฮะลาโลกแหวกแขกออนลาวบ๊อบลีฮะตรงนี้สองจีสองใจฮะจะช่วยหรือควรหนีดีวะเนี่ยฮะ
โอ้โหงัดสุดนะฮะผมบอกเลยนี่ไงอันนี้แสดงว่าเจอเจ้าที่ที่เขาเป็นแบบของจริงจริงๆนะฮะเกลิด้าเด็กและดูฮะบาซูริครับตกแอตแทกออราวจบ
โอ้โห
โอ้โห เข้าฮอตอีสปอร์ตเข้าฮอตอีสปอร์ตเรียบร้อย
เอาละครับกลายเป็นมือที่สามตรงนี้ฮะเหมือนจะเป็นช่วยทางฝั่ง เอ ซี คิว หรือเปล่านะครับแล้วพมูที่ โอ้ที่ทางซ้ายเยอะเท่าไหร่นะครับแล้วก็ไม่มีใครที่ไปจริงๆแล้วหนูดินคนเดียวแล้วไงคนเดียวแล้วไงแต่มีปืนแล้วตัดลงหนึ่งตรงนี้ ดี เอ็ม จี ครับจอดรถหมุนมาหนึ่งทีหนูรินหลบมาเปลี่ยนแม็กอยู่แล้วพยายามเดินมาซ้ำเอา คิว เจ เค อาร์ ครับแล้วได้ไปด้วยครับหนูริน
อย่างน้อยก็ยังดีฮะมีแต้มขยับเขยื้อนมานะฮะอุ้ย
โอ้ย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 
โอ้ยแล้วชนกับใครมีเพื่อนมาอีกคนหนึ่งแล้วรถมันเด้งตัวเองครับโอ้โหธนวัฒน์อย่างซวย
โอ้ โห ตัวนี้ดิ้นแบบโอ้โหตั้งหลักไม่ได้เพราะเมื่อกี้แบบตัวมันปลิวมาแล้วแล้วก็ลูกเกซี่ ดี เอ็ม จี เดินชาร์จงัดเข้ามาแล้วเปิดมาระเบิดออกซ้ายไปก็แฟดหลบอยู่แล้วรอคอจากด้านในแล้วถูกเคซี่ตรงนี้ออกมาไม่ได้ยิงเลยครับโอ้แฟดชุดเดียวใส่ฮะล้มเลยครับแล้ว ดี เอ็ม จี ออกหลังสโมกมาโดนไฟแล้วกระโดดยัดอย่างนี้เลยเฮ้ย
โอ้โห โอ้โหแล้วพยายามจะซ้ำเหมือนกันครับดีคนจะเข้าไปชาร์จเลยฮะกินกับมีดบอยครับตอนนี้โอ้โหแล้วปีนออกมาพอดีพยายามจะหมุนลงมายิงแต่ไม่ทันเลยครับดูว่าไปพร้อมกันเลยครับ
เฮ้ย เห็นแล้ว timing ของ conaxy หันหลบมาแล้วขึ้นรถ conaxy conaxy กดล่วงลงมาแล้วก็ซ้ำต่อครับจังหวะที่ไหลลงแหม นี่ฮะคานเข้าบ้านไปครับผม conaxy ไฟตามไปอีกสอง
ใช่ครับแล้วจอบแจ๊บนะฮะไปน็อกใส่โนราได้อีกครับแบบนี้ eaddy และ eaddy ก็โดนน็อกไปอีกเหลือ godmiao คนเดียวแล้วฮะสำหรับบุรีรัมย์ครับดูฮะ
โอ้โหเดินเครื่องจัดจัดจังหวะจะยิงติดเครื่องก็มาก็สิวะเดินยิงเดินยิงแล้วระเบิดใส่ตัวสุดท้าย godmiao ฮะหลบช่วย eaddy อยู่ตรงนี้ไม่น่ารอดหรือเปล่า
เฮ้ย โอ้ระเบิดมันมีเด้งย้อยกลับมาด้วยแต่ว่ายังดีครับที่ดึงเพื่อนกลับมาได้นะฮะ
โอ้
eaddy กับ godmiao ครับและอิมูมาได้แต้มจากเดอะมีดบอยซี่มาและเจเยอร์ครับเป็นน็อกเจมส์ซ่าน่ารักได้และคิมศิวะกับกินครับตอนนี้ Sharper
โอ้ย
เดินโถมเข้าใส่เดินโถมเข้าใส่แม่โมเดปาของแต่ว่าเรียบร้อยน็อกไปสองครับและแอนเจลิงแอนเจลิงช่วยไม่ทันครับ
โอ้โหไม่ตายเลยฮะเมื่อกี้ godmiao นึกว่าจะน็อกน็อกมันทำให้น็อกนะเมื่อกี้เ eaddy แกลูดไปสองแล้ว godmiao ออกมาสามให้ฮะแล้วดูฮะโอ้โหพีคเฉยบุรีรัมย์ฮะยิงสวน Sharper สี่คนจังหวะนี้วิ่งมางัดใส่บุรีรัมย์ครับกายบุรีรัมย์เก็บไฟนี้จากสองจ่ออย่างนี้เลยอ้าวแล้วยิงหลังต่อหน้าต่อตาเจเยอร์ต่อหน้าต่อตาโนมอลฮะตรงนี้ขึ้นมากดลากอยู่แล้วดูฮะเจเยอร์เจเยอร์เจเยอร์ระเบิดโอ้โหปาตรงนี้โลกลากอยู่เหมือนกันแล้วกลายเป็นความนิ่งของเจเยอร์ครับสุดท้ายปิดได้ครับมาด้าวันโดนน็อกก่อนและโอลิมปัสตัวหลังครับด้านหลังจะเดินมาช่วยแล้วเจเยอร์ยิงโฉบๆมาตรงนี้สกายยังลากได้อยู่แล้วโอ้โหเลื่อนเหลือน้อยเหลือเกินครับเจเยอร์
และเจเยอร์เขารู้นะฮะว่าเขาต้อง solo play มาและเจเยอร์โอ้โหเขาดันมาเช็คขวารถพอดีครับโอลิมปัสน็อกเจเยอร์บาราฟีดี้ไปน็อกเคซีฮามัชมาแล้วแต่มาที่เวซ่ากอได้ยิงหลังฟรีของเจมครับแต่ยิงไม่น็อก
โอ้แล้ว
และกำลังจะโดนคืนหรือเปล่าและตัดพีออกมาตรงนี้มีบังอยู่เรียบร้อยนะฮะสำหรับเวซ่ากอครับไปโดนจอบแจ๊บยิงน็อกไปแล้วโอลิมปัสมินบุรีมาและอาร์คยัวมอมครับนี่ฮะไปน็อกใส่จอบแจ๊บได้และทางขวายังเหลือเจมอยู่แล้วตัดมาให้ดูลิลิกบน
โอ้
high ground ตรงนี้ก่อนครับสามทีมกำลังจะประกบกันมาแล้วออกซิเจนครับไปน็อกใส่เอ่อเจกูรอฟมานะฮะมาตูริกไปน็อกใส่ลิลิกมาแล้วออกซิเจนครับนี่ฮะโอ้ไปเก็บจากูรอฟครับผมและลิลิกออกซิเจนฟรีดีแต่เมื่อกี้ก็ดักสุด
โอ้
และขึ้นมาจังหวะนี้ครับเสียเวลาอยู่พอสมควรแล้วกระสุนมันหมดโอ้โหมาซูริกอยู่ไหน
ยังไงกระโดดกระโดดงัดเลยไหมและทีเบสโดนคิวไปอีกโอลิมปัส เอ็น ดับเบิลยู ยังคงได้ครับโอ้และยิงใส่โดนครับแต่ว่า
โอ้โห มันมาเดี๋ยวว่าดูตัวที่สองเนินมาแบบนี้มันจะได้เปรียบกว่าหน่อยๆแล้วบอลโบสเอาไฟไปน็อกอีมูบ้าได้อีกเอาเลยครับแบบนี้โอ้โห
เฮ้ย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 
โอ้วาระก็โดนน็อกไปแล้วน่าจะเหลือแค่ตรงนั้นคนเดียวแล้วดูสามคนของแปดบิตบาซุ